สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูเพื่อสุขภาพมานำเสนอนะคะ เอาใจคนรักสุขภาพ คนรักผักมาทางนี้ วันนี้จะนำเสนอเมนูสลัดค่ะ มาดูน้ำสลัดอร่อยๆกันนะคะ
Under and the middle.
ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ Happy Day นะคะ วันนี้ อยู่บ้าน Stay Home Stay Safe กันนะคะ เพื่อนๆ แม่บ้านขอภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ก่อนที่จะไปเจอช่วงที่น่าสนใจช่วงต่อไป แม่บ้านฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปก่อนใครเพื่อนนะคะ วันนี้กลับมาในช่วงของ Enjoy Eating อีกแล้วค่ะ มีเมนูเพื่อสุขภาพน่าสนใจมานำเสนอไปเจอผักในตู้เย็นได้เท่านี้เอาเท่านี้เนาะเราจะมาออกเมนูสลัดกันนะคะตอนนี้ต้มไข่รอแล้ว ในน้ำสลัดของเราจะมีอะไรบ้าง วันนี้พูดไปทีเดียวเลยนะคะ เมโยมายองเนสนะคะ ใช้ในสัดส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวติดตาม รอบต่อไปค่ะ มี peanut butter เนยถั่วนะคะ ในสูตรของแม่บ้านจะมี hoisin sauce เล็กน้อย แม่บ้านไปต้มไข่รอกันแล้วผักเอาตามชอบเลยวกมาเรื่องผักอีกทีนะคะ เห็นเท่านี้ก็จะมีนี่ค่ะ ผักสลัด lettuce นะคะ แคปซิคัมพริกหยวกบ้านเราแม่บ้านได้ นี่ค่ะกะหล่ำม่วงนะคะ เบต้าแคโรทีนทั้งนั้นเลยมะเขือเทศและหอมมีเท่านี้ต้มไข่รอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ไข่เป็นไข่ต้มจนสุกเลย เราจะใช้แต่ไข่แดงค่ะ ไข่ขาวไม่ทิ้งเอาไว้ในจาน คลีนผักล้างผักของเราให้สะอาดกันก่อนนะคะ จัดเสิร์ฟตามชอบค่ะ ผักจัดตามชอบได้ประมาณบ้านต้มน้ำอยู่ประมาณ150 มิลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ peanut butter เนยถั่วนะคะ ใส่ไปอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ
That's candy.
ในส่วนของมายองเนสใส่ตามชอบแม่บ้านใช้วันนี้อยู่ประมาณ 240 กรัมนะคะ เราจะเคี่ยวเขาไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณเกือบครึ่งขวดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกวนเขาไว้ก่อน ไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะคะ
Candy, Mom, candy.
ให้มายองเนสกระจายตัวเป็นเนื้อเนียนเดียวกับเนยถั่วก่อนนะคะ การปรุงรสไม่มีอะไรมาก เกลือพริกไทยดำเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เราต้องการให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเนียน เดี๋ยวเราไปปอกไข่เอาแต่ไข่แดงเข้ามาใส่รวม ไข่ได้แล้วนะคะ เราจะเอาแต่ไข่แดงแม่บ้านใช้ อยู่ ประมาณ4ฟองนะคะ แล้วเราจะคนทุกอย่างให้เป็นเนื้อเนียน เราจะไม่ที่ทิ้งไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวเราจะเอาไว้ เสิร์ฟกับผักนะคะ ไข่ขาวไข่แดงใช้ได้หมดเลย เฉพาะไข่แดงเราเอามาไว้ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ถ้าทุกอย่างเป็นเนื้อเนียนเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสค่ะ มายองเนสยังเป็นก้อนจับตัวกันอยู่นะคะ ทั้งไข่ในส่วนของผักของเราจัดเตรียมกันตามชอบนะคะ ได้ประมาณนี้สีสันประมาณนี้ไข่ขาวโรยหน้า ในส่วนของน้ำซอสเรา ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อสัตว์สับอะไรก็ใส่ลงไปได้ หมูสับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่บ้านดูก่อนอาจจะเพิ่มเติมปรุงรสกันเลยนะคะ แม่บ้านใส่น้ำตาลอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ เกลืออยู่1ช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอสฮอยซินซอสเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็แม่บ้านขอใส่พริกไทยดำอยู่1ช้อนชานะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆกันไปค่ะ จนเป็นเนื้อเนียนนะคะ ไข่เคยก็อยู่ในนี้กันหมดแล้วนะคะ
Mom, Mom, Mom.
เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เปลี่ยนใจโรยหมูสับพอลอยหน้านะคะ ให้มีสีสันเล็กๆในน้ำสลัดของเรานะคะ ปิดไฟค่ะ เราเจอกันช่วงพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ กับสลัดของเราวันนี้น้ำสลัดข้นๆนะคะ ไปชิม ช่วงพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับสลัดรวมของเรามาดูน้ำสลัดของเราวันนี้กับความเข้มข้นนะคะ จะให้ลูกหมูเป็นตัวแทนชิมในนี้มีทั้งหมูมีทั้งไข่มายองเนสของเราหอมค่ะ มีกลิ่นของ peanut butter เนยถั่วเยี่ยมค่ะ เด็กๆได้รับประทานผัก รับรองว่าครบทั้ง 5 หมู่จริงๆนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระในนี้มีอยู่ทั้งกระหล่ำสีม่วง ผักใบเขียวทุกอย่างนะคะ อย่างไรอยู่บ้าน Stay Home Stay Safe เมนูง่ายๆนะคะ ลุกขึ้นมาทำเอง ในนี้ใครชอบไก่ก็ใส่ไก่ชอบหมูก็ใส่หมูให้ได้เพิ่มโปรตีนมากยิ่งขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
The sauce is very good, the meat tastes really good, and I like the vegetables.
Smooth ไหมลูก
Yes.
Yeah, cream sauce นะคะ เป็นซอสสลัดง่ายๆของเราวันนี้นะคะ กึ่ง Asian กึ่งยุโรปนะคะ วันนี้เมนูอร่อยๆ แม่บ้านขอฝากไว้นะคะ ฝากกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้พวกเราและแก๊งลูกหมูด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านต้องขอตัวลาไปอิ่มอุ่นกับครอบครัวหมูหมูก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์แค่ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กับเมนูสลัดวันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ฝากกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ